สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี พี่จ่าทุกท่านครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้องนะครับ เช้านี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับมาอยู่หน้าคอกงัวป้าหนูนะครับ นี่ครับหน้าคอกงัวป้าหนูครับ อยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ คอกงัวป้าหนูเพิ่นสิอยู่ตรงข้ามกับ โรงพยาบาลอำเภอปทุมราชนะครับเด้อ นี่ครับ มื้อนี้เพิ่นสิแบ่งปันงัวแม่ลูกโคมหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ โคมนี่ครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้ครับพี่น้องนี่สดใสแห้ง งัวลูกสองครับกำลังกินหญ้าอยู่เลยนะครับป้าเพิ่นกะ ไปเกี่ยวหญ้าใส่รอมาให้เพิ่นกินพี่น้องกินเก่งเก่งโคมนี่นะครับ นี่พี่น้อง แม่เพิ่นถ่ายสูงร้อยยี่สิบห้าครับ งัวลูกสองครับพี่น้องนี่ลูกเพิ่นหนาตับ ไว้สามเดือนนะครับ โคมนี่เปิดในราคาเบาๆนะครับ ป้าหนูมันเปิดไว้สามหมื่นสองพันครับพี่น้อง สามหมื่นสองครับต่อรองได้ครับ ราคาเบาๆนี่ครับลูกหนาตับเลยลูกสามเดือนพี่น้องสามเดือน นี่ โคมนี่ครับสามหมื่นสอง แม่เพิ่นงวดไทยครับถ่ายสูงร้อยยี่สิบห้าครับพี่น้อง เคยมีลูกแล้วสองตัวครับรวมด้วยละนะครับ สถานะเพิ่นตอนนี้เพิ่นยังไม่ทันผสมนะครับเด้อยังไม่ทันผสมนะครับมันท้องว่างอยู่ ลูกงามพี่น้องลูกหนาตับเลยนะครับ งัวลูก สองครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆครับแดดดีครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งๆพี่น้อง ทางจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ฝนตกแห้งไหลพี่จ้ากะว่านเขาเรียบร้อยแล้วน้ำท่วมนะครับ เมื่อเช้าก็สิไปเป่งน้ำไปเป่งน้ำออกแล้วรอบนึง นี่ครับราคาเบาๆพี่น้องผู้ใดมองหางัวแม่ลูกลูกนะครับอันนี้ลูกตัวผู้ครับนี่ เพศสีดำพ่วงหางสีดำ นะครับนมสีบ่มีติงงัวลูกสองครับกินหญ้าสุดยอด กินหญ้าเก่งหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะพุ่น แต่พ่องัวแต่ว่ามันอ้วนเนาะ <laughs> โอ้ยพี่น้องมุนลาวใส่ นะครับกีบเล็บงามไม่ตำหนินะครับเด้อนม สีบ่มีติงครับ อ่าควันจับหมองนางครับ จมูกบ่สีบ่แวงนะครับ เอาบรรยากาศหนาคอกงัวได้ครับ สามหมื่นสองครับพี่น้อง สามหมื่นสองพันต่อรองได้ ตัวแม่เพิ่นมีห้อยถลอกตรง ฝั่งซ้ายน้อยนึงนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งนี่เด้อแห้งแล้วพี่น้อง นี่ครับแห้งแล้วเพิ่นใส่ยาแหล่ กินหญ้าสุดยอด เบิ่งฝั่งซ้ายของแม่เพิ่นพี่น้องครับนี่เด้อมีห้อยถลอกตรงท้ายนะครับแห้งแล้วเด้อพี่น้อง ป้าเพิ่นใส่ยาแหล่ให้นะครับ ห้อยถลอก นะครับเพิ่นเลียที่แรกก็ถลอกหน่อยนึงแล้วเพิ่นเลียบัดนี้ <laughs> มันก็เลยอ่ะนี่ตามภาพแต่ว่าแห้งกันเด้อพี่น้องแห้งแล้ว ป้าเพิ่นใส่ยาแหล่ครับ มันอาจจะ อ่าส้นขอกส้นหยังเพิ่นว่านะครับ นี่พี่น้อง ที่แรกกันน้อยๆบัดนี้เพิ่นเลียบัดแห้งแล้วล่ะเป็นได้ประมาณ สองสาม อาทิตย์ ตอนนี้แผลเริ่มแห้งแล้วนะครับ โคมนี่เด้อพี่น้องเด้อ สามหมื่นสองพัน ครับพี่น้อง สามหมื่นสองพัน งัวอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลครับโรงพยาบาลอยู่พูนพี่น้อง นะครับ เพจสีดำพ่วงหางสีดำครับนมสีเต่าขาถกขาถอนป้าเพิ่นประกันให้บ่มีตำหนิอีหยังดอก เอาไปซอยเลี้ยงนะครับพี่น้องครับ ลูกกันหนาตับเลย นี่ครับลูกชายเพิ่น กำลังกินหญ้ากับแม่อยู่นะครับ แดดดีแล้วครับพี่น้องครับ ทางจังหวัดอำนาจเจริญเฮ็ดปวกออกหลายหลายพี่น้อง แต่แม่นคักและปีนี้ครับมีโอ้ยเต็มเลยผู้ใดก็หามาขาย ทางจังหวัดอำนาจเจริญนะครับทางบ้านพี่จ่า เฮ็ดปวกอยู่ประมาณโลละสามร้อยครับตอนนี้ บางท่านก็สองร้อยห้าสิบพี่น้อง มันหลายๆนะครับ นี่ครับเบิ่งส่วนถ่ายแม่เพิ่น เนื้อหนังดีครับสดใสครับงัวโคมนี่พี่น้อง นะครับกินเก่งแห้ง สามหมื่นสองพันครับ เอาไปเลี้ยงครับพี่น้อง ลูกหนาตับเลยครับลูกเพิ่น สายคุณนี่มักเลยพี่น้อง กินหญ้าเก่งแห้ง ลูกสายเพิ่น งัวก็อยู่บ้านสร้างก่อนครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ สนใจก็โทรมามาสอบถามเพิ่มเติมได้พี่น้องมาต่อรองค่าเลยครับ เพิ่นห้องไว้สามหมื่นสองพันครับสองตัวนี้ งัวแม่ลูกลูกตัวผู้เด้อพี่น้อง งัวแม่ลูกลูกตัวผู้ครับลูกเพิ่นดีเด้อลูกหน้าตับเลย คลิปนี้ครับพี่จ่าก็มีมาฝากพี่น้องโคมนึงครับอ่าเป็นคลิปสั้นๆนะครับสนใจก็ โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ครับกับป้าหนูนะครับเด้อนี่ครับอยู่บ้านสากรตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ นี่พี่น้องสดใสอยู่แล้วครับงัวลูกสอง ลูกกันเนื้อหนังดีลำโตยาวทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับพี่น้องกินยาเก่งทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ สามหมื่นสองพันครับราคาเบาๆนะครับ สดใสครับงัวลูกสองพี่น้องนี่ นะครับสำหรับคลิปนี้ครับ พี่จ่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม